สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป .6/3 ทุกคนเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ กับครูทิพย์เนาะสำหรับวันนี้นะคะ วิชาที่จะมาบูรณาการเข้ากับวิทยาศาสตร์นะคะ คือวิชาสุขศึกษาของคุณครูนพดลนะคะ ในชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ เราได้เรียนไปเกี่ยวกับเรื่องของการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะ และสัญลักษณ์ทางไฟฟ้า ซึ่งสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าเนี่ยนักเรียนมันเป็นสัญลักษณ์สากล มันเป็นภาษาสากลนะคะของผู้ที่เรียนไฟฟ้านะคะ ดังนั้นถ้านักเรียนจำได้นะคะแสดงว่านักเรียนมีความรู้แล้ว นักเรียนไปพบเห็นสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าที่ไหน นักเรียนก็สามารถเข้าใจได้ว่าสัญลักษณ์นี้หมายถึงอะไรนะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยหัวข้อที่เราจะเรียนนะคะ เป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้า ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปศึกษารายละเอียดกันเลยค่ะ นะคะวัสดุต่างๆนะคะนักเรียนอันนี้เรื่องของสมบัติของวัสดุเนี่ยเราได้เรียนไปตั้งแต่ป .4 แล้วนะคะนักเรียนว่าสมบัติของวัสดุเนาะมีสมบัติความแข็ง สมบัติความยืดหยุ่น สมบัติการนำความร้อนนะคะและสมบัติการนำไฟฟ้านะคะ ซึ่งสมบัติการนำไฟฟ้าเนี่ยเราจะได้นำมาใช้ในเรื่องของการต่อนะคะไฟฟ้าในชั้นป .6 ด้วยนะคะ โดยนะคะนักเรียนเนาะโดยเราสามารถทดสอบนะคะการนำไฟฟ้าของวัตถุได้ง่าย ๆเลย โดยเราไปเอานะคะวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายของเรามา วงจรไฟฟ้าอย่างง่ายของเรานักเรียนจำได้ไหมว่ามันจะต้องมีส่วนประกอบ 3 ส่วนนะคะ1เนาะมันจะต้องมีแหล่งกำเนิดไฟฟ้าในที่นี้นะคะคุณครูจะใช้เป็นถ่านไฟฉายนะคะ2ค่ะมันจะต้องมีสายไฟนะคะและ3นะคะจะต้องมีหลอดไฟนะคะนักเรียนซึ่งเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองนะคะแล้วเราก็ไปเอาวัสดุที่เรามีความสงสัยว่าวัสดุชนิดนี้เนี่ยสามารถนำไฟฟ้าได้หรือเปล่านะคะมาเชื่อมต่อกับวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายของเรา ถ้ามันทำให้นะนักเรียน อุปกรณ์ไฟฟ้าของเราหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราสามารถทำงานได้ อย่างเช่นมันทำให้หลอดไฟสว่างนะคะ แสดงว่าวัตถุที่เรานำมาเชื่อมนั้นน่ะเป็นตัวนำไฟฟ้า แต่ถ้านะคะนักเรียนเครื่องใช้ไฟฟ้าของนักเรียนไม่สามารถทำงานได้นะคะ หรือในที่นี้เนี่ยหลอดไฟไม่สว่างนะคะ แสดงว่า วัสดุที่นักเรียนนำมานั้นน่ะไม่สามารถนำไฟฟ้าได้หรือเป็นฉนวนไฟฟ้านั่นเอง อันนี้คือเป็นวิธีการทดสอบง่ายๆนะคะ ต่อไปนะคะเราลองมาดูตัวนำไฟฟ้านะคะ ตัวนำไฟฟ้าเนี่ยเป็นวัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ดีนะคะนักเรียนอย่างเช่นนะคะอย่างเช่นเนาะเป็นพวกของวัสดุที่เป็นโลหะค่ะ มีสมบัติความเป็นโลหะทั้งหมดเลยนะคะ เงินทอง ทองแดง เหล็ก อลูมิเนียมต่างๆ เหล่านี้นะคะนักเรียนที่เป็นโลหะทั้งหมดจะมีสมบัติการนำไฟฟ้านะคะอยู่ในตัวเอง เมื่อเรานำมาต่อกับวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายจะทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าของเรานะคะสามารถทำงานได้เนาะ ต่อไปนะคะเราลองมาดูอย่างที่ครูบอกว่า เงินนะคะนักเรียนโลหะเงินนะคะนักเรียนไม่ใช่เงินเหรียญ5บาทเหรียญ10บาทนะอันนี้เป็นโลหะเงินโลหะเงินเนี่ยจะมีสมบัติการนำไฟฟ้าได้ดีที่สุดนะคะเป็นอันดับหนึ่งเลยเห็นไหมคะนักเรียนเนาะแต่นะคะนักเรียนเนื่องจากว่าเงินเนี่ยมันมีราคาแพงนะมันมีราคาแพงเขาจึงไม่นิยมเอาเงินมาทำเป็นสายไฟเราจึงใช้นะคะนักเรียนเนาะวัสดุที่มีนะคะ คุณสมบัติในการนำไฟฟ้ารองลงมานั่นก็คือทองแดงซึ่งหาได้ง่ายกว่าและมีราคาถูกกว่านะคะนำมาใช้ทำเป็นสายไฟแทนนะคะนักเรียนส่วนนะคะอันดับที่3ที่นำไฟฟ้าได้ดีเนี่ยก็คือทองนะคะนักเรียนทองเนาะนักเรียนเนี่ยค่ะแต่นะคะนักเรียนเราไม่เอามาใช้เลยเพราะว่าทองอ่ะยิ่งมีราคาสูงมากนะคะนักเรียนยิ่งมีราคาสูงมากๆเลยดังนั้นเนี่ยถ้าบ้านใครเนาะสายไฟบ้านใครทำมาจากทองคำเนี่ยนักเรียนแสดงว่าบ้านคนนั้นเนี่ยต้องเป็นมหาเศรษฐีใช่ไหมคะนักเรียน บ้านเราไม่ต้องทองคำก็ได้เนาะนักเรียนขอแค่ให้เป็นเงินก็ได้นะนักเรียนเราก็เป็นเศรษฐีประเทศไทยแล้วค่ะนะคะถ้าบ้านใครใช้นะคะสายไฟที่ทำมาจากโลหะเงินนะคะนักเรียนก็ถือว่าเป็นคนรวยละเนาะ ต่อไปนะคะเราลองมาดูฉนวนไฟฟ้าฉนวนไฟฟ้านะคะนักเรียนเป็นวัสดุที่นะคะไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน นะคะหรือกระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านวัสดุเหล่านี้ไม่ได้นะคะนักเรียนส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของยางพลาสติกนะคะ ผ้า ไม้แก้วอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเป็นวัสดุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านเมื่อเราเอาไปเชื่อมในวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายของเรานะคะนักเรียนมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้เพราะว่ามีฉนวนไฟฟ้าไปขั้นกลางอยู่ไหมคะนักเรียนหลอดไฟก็จะไม่สว่างนั่นเองนะคะเราลองมาดูนะคะว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีอุปกรณ์มีวัสดุอะไรบ้างนะคะที่เกี่ยวข้องกับตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้าอันแรกนะคะนักเรียนเป็นดินสอดินสอเนาะนักเรียนทุกคนเคยใช้ดินสอไส้ดินสอค่ะนักเรียนมันเป็นธาตุแกรไฟต์นะคะนักเรียนมันเป็นแกรไฟต์แท่งแกรไฟต์ซึ่งอยู่ในรูปของคาร์บอนชนิดหนึ่งนะคะนักเรียนเนาะมันเป็นอะโลหะอะโลหะแปลว่าไม่ใช่โลหะแต่มันเป็นนะคะอะโลหะที่สามารถนำไฟฟ้าได้นะคะแต่มันไม่ได้นำไฟฟ้าได้แบบสามารถทำให้พัดลมหมุนได้ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะนักเรียนมันก็แค่สามารถทำให้หลอดไฟดวงเล็กๆอะค่ะสว่างได้แค่นั้นแท่งแกไฟนะคะนักเรียนเนาะดังนั้นเนี่ยนักเรียนเราจึงไม่ควรที่จะจับ นะคะไส้ดินสอแบบเพียวๆนะเราไม่ควรจับไส้ดินสอแบบเพียวๆเลยนะคะนักเรียนเพราะว่ามันอาจจะส่งผลให้เกิดไฟฟ้าสถิตนะคะเกิดการถ่ายโอนประจุไฟฟ้าจากแท่งแกไฟอะค่ะมาสู่ร่างกายเราได้เราอาจจะแบบว่ารู้สึกว่าเกิดไฟฟ้าสถิตอยู่แป๊บๆนักเรียนก็จะเขียนไม่ได้เพราะว่ามันจะเกิดไฟฟ้าสถิตอยู่ตลอดเวลาประมาณนี้นะนักเรียนเนาะเขาจึงสร้างฉนวนไฟฟ้าขึ้นมาฉนวนไฟฟ้าในที่นี้ของดินสอนะคะก็คือไม้นั่นเองเขาก็สร้างไม้มานะคะนักเรียนหรือเป็นพลาสติกนะคะบางดินสอบางชนิดเป็นพลาสติกหุ้มตัวแกไฟนี้ไว้นะคะนักเรียนเนาะหุ้มตัวแกไฟนี้ไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ประจุไฟฟ้ามันถ่ายโอนมาที่มือของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนต่อไปเป็นหม้อใช่ไหมคะกระทะไฟฟ้านะคะเย็นนี้เราจะกินชาบูกินหมูกระทะกันใช่ไหมเพราะว่าบรรยากาศนะคะบรรยากาศเนาะเหมาะที่จะกินหมูกระทะชาบูนะคะนักเรียนหม้อชาบูของเราเห็นไหมคะนักเรียนหม้อสุกี้ของเรา ภายในที่ตัวหม้อค่ะมันจะต้องมีความเป็นโลหะเพราะนอกจากโลหะเนี่ยสามารถที่จะนำไฟฟ้าได้ดีแล้วโลหะยังสามารถนำความร้อนได้ดีอีกด้วยนะคะนักเรียนนอกจากโลหะแล้วเห็นไหมคะตรงที่ด้ามจับของมันนะคะตรงที่หูจับของมันนะคะส่วนนี้ค่ะจะเป็นพลาสติก ซึ่งเป็นฉนวนไฟฟ้า นะคะเราไม่สามารถที่จะใช้ร่างกายหรือใช้มือของเราไปสัมผัสกับส่วนที่มันเป็นโลหะได้โดยตรงในขณะที่เรากำลังเสียบไฟฟ้าอยู่อันนี้นี่ไฟฟ้าช็อตแน่นอนนะคะนักเรียนไฟฟ้าช็อตแน่นอนดังนั้นเขาจึงทำฉนวนไฟฟ้าขึ้นมาเพื่อป้องกันนะคะการไหลของไฟฟ้าให้ มาสู่ร่างกายของเรานั่นเองนะคะต่อไปนะคะนักเรียนต่อไปสายไฟนะคะนักเรียนสายไฟหรือแม้กระทั่งหูฟังเนี่ยค่ะอย่างที่ครูเคยบอกเนาะว่าถ้านักเรียนลองแกะหูฟังที่เสียแล้วหรือชำรุดแล้วเนี่ยภายในนะคะนักเรียนภายใน มันจะมี โลหะทองแดงอยู่นะคะโลหะทองแดงอยู่ไอ้ตัวสีขาวๆของครูนะคะตัวสีขาวๆของครูเนี่ยนะคะก็จะเป็นฉนวนไฟฟ้าเห็นไหมคะถ้าครูกรีดนะคะสีขาวๆเส้นสีขาวนี้ออกภายในก็จะพบว่ามีตัวนำไฟฟ้าซึ่งเป็นโลหะทองแดงอยู่ดังนั้นพลาสติกที่หุ้มเอาไว้นะคะนักเรียนส่วนนี้จึงเป็นฉนวนไฟฟ้านั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนอันนี้สำคัญเนาะปลั๊กไฟนะคะนักเรียนอุปกรณ์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าส่วนใหญ่จะต้องมีปลั๊กนะคะนักเรียนจะต้องมีปลั๊กหรือแม้กระทั่ง สายชาร์จแบตของเรานะคะนักเรียนสายชาร์จแบตของเราเนาะก็นะคะนักเรียนมีเต้ารับเต้าเสียบเหมือนกันนะคะนักเรียนดังนั้นเนี่ยครูเคยสังเกตเห็นนะคะว่าบางครั้งเนี่ยนักเรียนทำสายชาร์จแบตหายนะคะทำสายชาร์จแบตหายแล้วนักเรียนไปซื้อใหม่ตามร้านค้าขายสินค้าราคาถูกอะค่ะนักเรียนไปซื้อมาในราคาไม่ถึง100หรืออาจจะแบบ100กว่านิดๆแต่ วัสดุที่เขาเอามาทำนักเรียนมันคุณภาพต่ำนิดหนึ่งเวลานักเรียนใช้นักเรียนลองจับดูที่สายไฟนะคะจับดูที่สายไฟดูถ้ามันร้อนนักเรียนรีบดึงออกนะคะเพราะว่าถ้านักเรียนไม่ดึงออกเนี่ยนะคะนักเรียนมันจะทำให้ฉนวนหุ้มสายไฟเนี่ย ร้อนแล้วมันจะละลายนะคะนักเรียนอันเนี้ยเป็นสัญญาณเตือนถึงความอันตรายที่จะมาเยือนเป็นหายนะที่จะมาเยือนนะคะนักเรียนอาจจะเกิดไฟฟ้าลัดวงจรณจุดนี้ได้ยิ่งนักเรียนชาร์จเสร็จปุ๊บนักเรียนออกไปข้างนอกไปที่ไหนบางคนลืมชาร์จแบตทิ้งไว้เป็นวันนะคะนักเรียนทั้งวันเลยอันนี้อันตรายมากๆเลยถ้าเกิดมันไฟฟ้าลัดวงจรขึ้นมานะคะนักเรียนไฟอาจจะไหม้บ้านทั้งหลังได้นะคะนักเรียนเนาะแล้วก็อย่างบางครั้งเนี่ยครูเห็นนักเรียนพับนะคะสายชาร์จแบตแล้วก็ยัดใส่ในกระเป๋าบางครั้งมันเกิดการหักการงอนะคะจนทำให้ตัวนำไฟฟ้าคือโลหะทองแดงที่อยู่ข้างในเนี่ยโผล่ออกมาแล้วนักเรียนเอามือไปจับอันเนี้ยไฟก็จะช็อตเราได้นะคะนักเรียนเนาะ อ่ะต่อไปหลังจากที่นักเรียนได้ความรู้ไปละในเรื่องของตัวนำไฟฟ้าและก็ฉนวนไฟฟ้านะคะวันนี้งานวิชาวิทยาศาสตร์เป็นใบงานออนไลน์นะคะเดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ให้นักเรียน นักเรียนคลิกเสร็จปุ๊บจะเจอหน้านี้นะคะนักเรียนจะเจอหน้านี้เนาะให้นักเรียนเนี่ยนำวัสดุหรือวัตถุที่อยู่นะคะนักเรียนที่อยู่ด้านบนตารางด้านบนมาใส่ลงในข้อ1และข้อ2ถ้าวัตถุที่อยู่ในตารางเป็นตัวนำไฟฟ้าก็ใส่ในข้อ1ถ้าวัตถุไหนที่เป็นฉนวนไฟฟ้าให้ใส่ในข้อ2นะคะอย่างเช่นตะปูคุณครูถามว่าตะปูเนี่ยเป็นโลหะหรือไม่เป็นโลหะคะตอบค่ะ ตะปูเป็นโลหะหรือไม่เป็นโลหะคะเปิดไมโครโฟนตอบ
เป็นโลหะ
เป็นครับ
เป็นโลหะ
เป็นไหมคะลูก
เป็นค่ะ
เป็นโลหะนะคะ
เป็นค่ะ
เป็นโลหะดังนั้นเราก็เติมตะปูลงไปในช่องแรกว่าตะปูเป็นตัวนำไฟฟ้าดังนั้นง่ายๆค่ะลูกนะคะวัสดุไหนที่เป็นโลหะก็ใส่ลงในข้อ1วัสดุไหนที่ไม่ใช่โลหะก็ใส่ในข้อ2เพราะว่าเขาเป็นฉนวนไฟฟ้าแค่นี้ไล่ไปทีละตัวนะคะนักเรียนเพราะว่าช่องของครูจะมีพอดีกับวัสดุที่อยู่บนตารางโอเคนะคะเมื่อทำเสร็จแล้วหนูไม่ต้องกดปุ่มสีฟ้านะคะก่อนจะออกฟังให้ดีนะคะก่อนจะออกให้ capture หน้าจอ ให้ capture หน้าจอก่อนนะเมื่อกี้นี้เพื่อนห้องอื่นนะคะไม่ capture หน้าจอแล้วก็กดออกเรียบร้อยนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้หนูต้องทำใหม่นะคะหนูต้องทำใหม่เนาะดังนั้นนะคะทำเสร็จปุ๊บอย่าลืมเขียนชื่อเขียนชั้นนะคะไม่ต้องกดปุ่มสีฟ้า capture หน้าจอส่งเลยโอเคไหมนะคะโอเคนะต่อไปนะคะเป็นวิชาสุขศึกษาของคุณครูนพดลนะคะนักเรียนคุณครูนพดลฝากมา1ข้อแต่มี2ข้อย่อยนะคะนักเรียนข้อ1ค่ะให้นักเรียนบอกโครงสร้างของระบบหายใจ ในหนังสือมีนะคะในหนังสือมีหนังสือสุขศึกษาเนาะโครงสร้างของระบบหายใจก็คืออวัยวะที่เกี่ยวข้องนะคะมีอะไรบ้างอย่างเช่นมีปอดเกี่ยวข้องกับการหายใจมีกระบังลม นะคะมีอะไรอีกมีกระดูกซี่โครงมีจมูก หลอดลมประมาณนี้นะคะนักเรียนเป็นโครงสร้างของระบบหายใจอันนี้ไปดูในหนังสือวิชาสุขะได้เลยนะคะต่อไปค่ะ 1.2 วิธีการดูแลรักษาระบบหายใจ เราจะดูแลรักษาระบบหายใจของเรายังไงให้ยาวนานนะคะให้ยาวนานดังนั้นอย่างเช่นอะไรบ้าง1ไม่สูบบุหรี่ใช่ไหมเพราะว่าคนที่สูบบุหรี่มีผลโดยตรงต่อปอดใช่ไหมคะนักเรียนเนาะ2ค่ะสูดอากาศบริสุทธิ์ใช่ไหมคะนักเรียนสูดอากาศบริสุทธิ์หรือหนูชอบนั่งดมท่อควันเสียรถยนต์ไม่มีนะนักเรียนนะไม่มีเนาะหรือพักผ่อนให้เพียงพออะไรแบบเนี้ยนะคะนักเรียนไม่ดื่มเครื่องดื่มคาเฟอีนอันนี้ก็ช่วยนะคะนักเรียนเป็นทางอ้อมนะคะนักเรียนค้นคว้าได้เลยในหนังสือสุขศึกษาหรือนะคะนักเรียนอยากได้ข้อมูลที่นอกเหนือจากหนังสือนักเรียนไปค้นที่เว็บไซต์ Google ได้เลยโอเคนะคะใบงานนี้นะคะทำในสมุดเนาะส่งลงในอัลบั้มสุขศึกษาดังนั้นวันนี้จะมีอยู่ทั้งหมด2งานคืองานวิชาวิทยาศาสตร์กับงานวิชาสุขศึกษาส่งแยกอัลบั้มกันเหมือนเดิมนะคะ โอเคเนาะอ่ะมาดูคนที่ยังไม่ได้เช็คชื่อนะคะจากกริดนะคะใคร สามารถติดต่อจากกริดได้นะคะบอกเพื่อนด่วนเลย ใบเฟิร์นนะคะใบเฟิร์นจนิสตา นัทธินันนะคะเพื่อนของนัทธินันเพื่อนของเกรซบอกด้วยนะแล้วก็ใบเฟิร์นวลิตลานะคะ4คนยังไม่ได้เช็คชื่อถึงแม้ว่าตอนเข้าเรียนมาเรียนนะคะหนูจะเช็คแล้วแต่ตอนนี้หนูไม่ได้เช็คก็ถือว่าหนูขาดเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ อ่ะมาถึงตอนนี้แล้วคุณครูถามว่าใครมีคำถามหรือใครมีข้อสงสัยบ้าง มีไหมคะ ตุ้ยมีไหม
ไม่มีครับ
ยังแปลงหน้าอันนะลูก
ไม่มี
ยังแปลงหน้าอันนะลูก มีข้อสงสัยหรือมีคำถามไหมคะ ไม่มี
ไม่มีค่ะ
โอเคเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำงานถ้าทำงานเสร็จแล้วอนุญาตให้ไปพักไปรับประทานอาหารได้โอเคนะคะโอเคเนาะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเรียนนะคะแล้วก็อยากให้ส่งงานนะคะให้เยอะๆนะลูกนะอย่าให้มีงานค้างคุณครูย้ำตลอดเลยคุณครูในฐานะที่ครูเป็นครูผู้สอนและครูประจำชั้นเนี่ยคุณครูก็พยายามช่วยเหลือนักเรียนที่สุดแล้วนะนักเรียนดังนั้นเนี่ยนักเรียนก็ต้องรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองด้วยโอเคนะคะสำหรับวันนี้เนาะคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับครู สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ